สวัสดีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกชิงถาดการกุศลนะครับ Community Shield โดยที่หงแดงของเราก็พ่ายแพ้เป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับยกถาดคุกกี้ให้กับอาร์เซนอลไปนะครับ ส่วนหงแดงเราก็เน้นถ้วยใหญ่ๆแทนก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราได้มองการเสริมทัพของทีมใหญ่ๆไปนะครับ โดยเฉพาะเชลซีนะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวนักเตะใหม่แทบจะทุกวัน ล่าสุดนะครับหงแดง liverpool ของเรา มีความเคลื่อนไหวในการเสริมทัพนักเตะคนที่สองแล้ว นั่นก็คือ การเสริมทัพของเรารายที่สองนะครับ ไม่ใช่เตียโก อัคคันทาราแต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลครับ มาเซโล ปิตาลูก้าครับ ผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีของสโมสรฟลูมิเนนเซ่นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือหลายรายนะครับ ทั้ง Liverpool Echo This is Anfield แล้วก็ Express นะครับ รายงานตรงกันเลยครับว่า Liverpool ได้ทำการยื่นข้อเสนอซื้อตัวมาเซโล ปิตาลูก้านะครับ ผู้รักษาประตูหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ โดยรายงานได้ระบุครับว่าอาริซงเบเกอร์รู้จักกับน้องคนนี้นะครับ ในช่วงของการปิดซีซั่นนะครับ ซึ่งพี่ชายของเขานะครับมูเรียล ก็ชวนอาริซงนะครับไปเรียกความฟิต ที่สโมสรฟูมิเนนเซ่นะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับน้องคนนี้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ สื่อดังแดนกาแฟนะครับ Globo Esporte รายงานนะครับว่า หงแดง liverpool นะครับยื่นข้อเสนอดึงนายด่านคนนี้นะครับ ซึ่งสัดส่วนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับหกฟุตสองนิ้วหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรเป็นสมาชิกใหม่นะครับ โดยที่จะเริ่มฝึกในชุดของ ยู สิบแปด ก่อนนะครับ แล้วก็จะเตรียมผลักดันเข้าไปสู่ชุดใหญ่ของ liverpool ต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งความเป็นไปได้มีสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า สัญญาของปิตาลูก้าเนี่ยสิ้นสุด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วฟูมิเนนเซ่ก็คงจะไม่จ้างต่อไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน สโมสรเองนะครับก็มีนายทวารอยู่หลายคนแล้วเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเจ้าหนุ่มปิตาลูก้าเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเรื่อง work permit ครับเพราะว่ามีสัญชาติ เยอรมันด้วยนะครับมีพาสปอร์ตเยอรมันทำให้โอกาสในการที่จะ อยู่บนเส้นทางลูกหนังเนี่ยในยุโรปเป็นไปได้ง่ายมากเลยนะครับ เรามาชมลีลาการเซฟของเจ้าหนูปิตาลูก้ากันนะครับโดยเฉพาะการป้องกันจุดโทษนั้นถือได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว